นั่นสิ
เราอยากลองเล่นน่ะ
ก็จริงของเธอนะ
ใช่ไหม เฮ้ยเอางี้สิถ้าครูไม่ให้เราเล่นน่ะเราก็แอบไปเล่นสิ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พวกเธอนี่เราก็ทำการบ้านกันเสร็จแล้วนะหอของเราวันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำเลยอะ
หืม อุ้ยนั่นน่ะสิ
นั่นสิ
รู้สึกว่างมากๆเลยเนี่ย
ทำอะไรกันดีอ่ะ
ใช่ไหมเราจะทำอะไรกันดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ฟิล์มคิดออกไหม
คิดไม่ออกอ่ะเธอคิดออกไหม
กายคิดออกไหมมิวคิดออกไหม
ไม่ออกเลย ไม่อ่ะ
ทำอะไรกันดีเนี่ย
ทำอะไรดี
เฮ้ยเธอฉันคิดออกแล้วว่าเราจะเล่นอะไรกันดี
อะไรอ่ะ
ก็พวกเธอจำได้ไหมว่ามีสระว่ายน้ำใหญ่อะอยู่ข้างหอแล้วอะเราว่าลงไปเล่นกันไหม
อุ้ยเธอแต่ว่าสระว่ายน้ำข้างหอเราอะครูเขาไม่ให้เล่นไม่ใช่หรอ
เออใช่จริงนั่นสิเดี๋ยวครูลงโทษนะถ้าครูมาเห็นน่ะ
ใช่ อืม
อุ้ย
โดนตีตูดหลายแน่
โอ้แต่ถ้าเกิดลองไปเล่นน้ำใช่ไหมเราก็จะไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ
นั่นสิ
เราอยากลองเล่นน่ะ
ก็จริงของเธอนะ
ใช่ไหมเฮ้ยเอางี้สิถ้าครูไม่ให้เราเล่นน่ะเราก็แอบไปเล่นส
อุ้ยิแอบเล่นน้ำอะเหรอ
ใช่
ดีอะเนี่ยดีอะเนี่ย
ดีใช่ไหมเออแล้วว่าแต่เธอได้เอาชุดว่ายน้ำมาไหมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยเราลืมเอาชุดว่ายน้ำมาการเอาชุดว่ายน้ำมันเปล่า
อ่ะกายล่ะ
เราก็ไม่ได้เอามาเหมือนกันเออใช่เรา
ฟรีป่ะ
โอ้ย
ก็ไม่ได้เอามา
เราเอามาสิแต่เราไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อ่ะแต่ว่านะเดี๋ยวเราจะไปดูเป็นเพื่อนเธอแล้วกัน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอแต่
อืม
เธอเล่นเป็นเพื่อนเราได้ไหมอ่ะ
นั่นสิ
ขอดูก่อนแล้วกันไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อ่ะ
เล่นเป็นเพื่อนเรานะ เล่นเป็นเพื่อนเรานะ
ลองดูก่อนลองดูก่อน
อ่ะก็ได้เราอะเอาชุดว่ายน้ำมานะ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปเผื่อด้วยแล้วกัน
เฮ้ยเอางี้สิพวกเธอสองคนไม่ได้เล่นใช่ไหมงั้นพวกเธอสองคนนะก็คอยดูต้นทางให้เราไงถ้าครูมาเราจะได้วิ่งหนีทัน
อือหือ ดูต้นทางอะเหรอเฮ้ยได้ได้เลยได้เลยโอเคโอเคโอเค
ใช่ โอเคไหมโอเคไหม
โอเคจัดไป
ไปเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเรารอ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเรารอ
อันเดี๋ยวไปเปลี่ยนเผื่อแล้วกันเผื่ออยากเล่น
โอเคโอเคไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ได้ได้ได้
เราก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้แต่ชุดว่ายน้ำนานเลยเนี่ย
โอ้
เรียบร้อยแล
โห้
ว
ขอมากเลยอ่ะ
พร้อมแล้วป้าพวกเราลุย
ใช่
ไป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 
เธอสองคนอย่าลืมมาดูต้นทางให้เราด้วยนะ
เย่
อุ้ยได้ได้ได้
โอเคได้
ลงมาแล้วกันลงมาแล้ว
โอเคไป
โอเคแป๊บ
ลงมาเลย
เออรอเธอแหละ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ไป
พวกเราถึงแล้วดูสิสระน้ำใหญ่มากๆเลยอ่ะ
น่าเล่นมากเลยเนี่ย
น่าเล่นน่ะ
ใช่ไหมดูสิ
ใหญ่เวอร์
โอ้
อ่ะส่วนพวกเธอก็ดูต้นทางให้เราด้วยแล้วกันนะ
ได้เก้าอี้เราพร้อมแล้ว
ได้ได้
ส่วนฟิล์มจะเล่นไหมเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเราลองเล่นเป็นเพื่อนแล้วกัน
โอเคโอเค
เสียดายอย่าลืมเอาชุดว่ายน้ำมา
นั่นสิ
อ่ะงั้นวิวก็อยู่ฝั่งนี้แล้วกันกันก็อยู่ฝั่งตรงไหนก็ได้โอเค
เออได้ได้
โอเคโอเคได้
เราจะเล่นแล้วนะ
เดี๋ยวเราจัดการเองเดี๋ยวเราจัดการเอง
ได้เดี๋ยวเราดูครูให้นะ
ดูจะว่า
ถ้าครูมาก็รีบบอกเราเดี๋ยวนี้นะ
เออได้
ได้ได้
ห้ามหนีก่อนนะ
โอเค
เอ้ย
สัญญาก่อนว่าเราจะไม่หนีกัน
ไม่หนีไม่หนี ไม่หนี
ไม่หนีไม่หนี
ไม่หนี
โอเค
ไปลงเลยดีกว่าฟิล์ม
โอ้ สนุกมากเลยโฟกัส
โอ้เซ็งเลยเนาะ
มีแต่เงือกเลย
อยากเล่นน่ะ
ดูเล่นแบบสนุกมากเลยอะ
หนุ่มไหมกัสแว่นตาใครอ่ะ
อยากเล่นน่ะ
อ๋อแว่นตากัสเหรออ๋อ
แว่นตา นี่เราเอาแว่นตามาด้วยนะ
โห เฮ้ยไปเราแยกย้ายดีกว่า
น่าเสียดายเราไม่ได้เอาชุดมา
โอ้
ใช่ไป
ไหนโฟกัส
เดี๋ยวเขาไปตรงนู้น
ได้เดี๋ยวเราอยู่แถวนี้แหละ
อ้าว
เฝ้าไว้เลยนะ
โอ้ย
ดูอยู่เนี่ย
โหมายังเนี่ย
มายัง
ยังทางสะดวกทางสะดวกเล่นได้เล่นได้เล่นต่อเล่นต่อเลย
ไม่มี
อ๋อไม่มีใช่ไหมเราเล่นกันต่อโฟกัส
ทางสะดวกเล่นได้ เล่นต่อเล่นต่อ
เอา ดำน้ำไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหคิวมากหมุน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 
นี่พี่ฟิล์ม
ฮะ
เอาแว่นไหมเอาแว่นไหม
อ่ะเอามา
แว่นเราอาจจะ
โอ้ย
ใช้นานใช้นานนิดนึงนะ
แว่นเธอมีอะไรขึ้นด้วยก็ไม่รู้อะแต่แล้วจะเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โห แน่นมากเลยงั้นเราลองจะดำน้ำเอ้ยเราลองดำน้ำดูนะโฟกัสโอ้ตาอะไรแปลกๆ
นายทำไมตานายไปถึงกัน
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
ทำไมตา
เราง่วงมั้ง
เลย
โอเคค่อยดีขึ้นหน่อย ขอบใจที่ให้ยืมนะ <laughs> ขำอะไร
ตานายไปถึง
เด็กๆทุกคนหิวข้าวกันหรือยังไปกินข้าวกันได้แล้ว เอา ไปไหนกันหมดเนี่ย อุ้ยโหไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยโอ้โห ไม่ได้การแล้ว ออกไปดูหน่อยสิเรา
เฮ้ยครูมาเฮ้ยไปบอกกันก่อนดีกว่า
<laughs>
การ
ว่า
ลงมาลงมา วิเราอะเห็นครูแล้วว่า
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ my god
ดูครูตายอะหน้าตาโกรธมากเลยอะ
แล้วเราจะโดนไหมอ่ะ อุ้ยตายแล้ว
เขาว่าเราเอาตัวรอดก่อนดีไหม
ใช่ไป
เฮ้ย
ไปเลยไป
ไปเถอะไปเร็ว เราว่าจะเฮ้ยเราว่า
เฮ้ย
เรารอดแล้วอะ
ดีนะใช่ดีนะที่เรารอดได้อ่ะ
อย่าพี่ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยว่าแต่โฟกัสกับฟิล์มจะโกรธเราไหมอะ
เฮ้ยไม่หรอกมั้งเรามาเข้าห้องน้ำ
โอ้บอกเพื่อนแบบนั้นเหรอ
โอ้ใช่บอกเพื่อนแบบนั้นว่าเราปวดท้อง
เออใช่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 
เราปวดท้องมากใช่แล้วเราทนไม่ไหวแล้ว
ครูต่ายจะเห็นเพื่อนเรายังนะ
โอ้ครูต่ายโกรธมากเลยอะ ครูต่าย ทำหน้าเนี้ยเลยอะ
อุ้ยชนกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออใช่
อุ้ยสงสัยจะโกรธมากจริงๆอะ
ใช่จริงอุ้ยเราไปเข้าที่กันเถอะ
เฮ้ยไปเร็วไปน้ำก่อน
ไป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 
โอ้นั่นไงว่าแล้วหายไปไหน แอบเล่นน้ำกันอยู่นี่เอง
เฮ้ยฟิล์มแล้วว่าแต่มิวกับการไปไหนกันน่ะ
ไม่รู้สิ
หายไปสองคนเลย
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ หรือว่าไปเข้าห้องน้ำกัน
เออเนาะอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้
โฟกัสฟิล์ม
เฮ้ย
เฮ้ยสงสัยมิวกับการกลับมาแล้วแน่ๆเลยอะ
แต่เราว่าไม่ใช่นะเสียงแปลกๆเหมือนครูตายเลย
เสียงพ่อนายหรือเปล่า
โฟกัส
ไม่ใช่
ฟิล์ม
อุ้ย
หันมาทางนี้
เปล่านะ
หนูมาทำความหนูทำความสะอาดสระ
เปล่านะครับ
ห้าม
ค่ะ
ใช่
เล่น
ครูพอดีว่าเหล็กสระมันแบบว่าสกปรกค่ะหนูก็เลยช่วยกันหนูขัดค่ะ
แล้ว ก็จะไปไหน
เนี่ยดูค่ะดูค่ะดูค่ะดู
เลย มานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องมาแก้ตัวเลย
โอ้ยกลับไปไหนอะ
ขึ้นมานี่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 
เอา กลับไปนู่นแล้วว่ะ
มาขึ้นมาฟิล์มขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เราขึ้นมาเลย
ออกก็ได้ครับ โอ้ยเดี๋ยวโฟกัสต้องโดนทำโทษที่หลังแน่เลย
เอามาขึ้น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 มา
เราโดนก่อนแล้วกัน ครับ
โฟกัสโฟกัสไม่ต้องหนีมานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องหนีไม่รอดหรอกมานี่ มาเลย
ไปทำไมเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้คิดว่าจะหนีไปไหนรอด
วิ่งเลยนะ
ฟิล์มพาหนูเล่นค่ะ
อะไรแกอะไรเป็นคนชวน
ไม่ต้องโทษกัน โดนทั้งสองคนนี่แหละ
โดนแน่เอาเราก็โดนนี่หว่า
มา
เฮ้ยว่าแต่ทั้งสองคนแล้วมิวกับการอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อใช่
ฟังครูพูด
เอางี้นะ
ค่ะ
ที่ครูเนี่ยห้ามพวกเธอลงมาเล่นน้ำเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไรอ่ะ ไม่มีคนโตมาดูอ่ะอันตรายมากเลยนะเวลาเล่นน้ำอ่ะอาจจะจมน้ำได้นะรู้ไหม
ค่ะครูหนู
ครับ
โอเคนะ
ขอโทษนะคะถ้าหนูไม่รู้อะค่ะพอดีว่า
ถ้าจะมาเล่นอ่ะลองบอกครูก่อน
ค่ะ
ครับ
โอเคนะ
คือว่าหนูไม่มีอะไรทำอะค่ะคร
อ๋อเอางี้แล้วกันครั้งนี้โดนทำโทษด้วยกัน20
ู
รอบปฏิบัติ
วิ่งเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
วิ่ง
เริ่มไหม
แล้วกัน
1 2 3
หยุด ไม่ใช่วิ่งรอบครูวิ่งรอบสระน้ำ
อ๋อ
โอ้
มาฟิล์มวิ่งตามระวังเลย
ไปปฏิบัติ
ไป
วิ่งกันไป
หนึ่ง
ไงวิ่งกันไป
สอง
นั่นแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
กี่แล้วนะครู
ได้ออกไป20
สาม
ฮะเพิ่งสองนี่
สามแล้ว
สามก็ได้เอา
รับไม่ดังรับใหม่นะ
สาม
เสียงดัง
สี่
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน